สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกป้าพี่น้องไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียนพี่น้อง ไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียนกันดีกว่ามื้อนี้ <coughs> ไปไหนนี่
No, I'm not here. Really?
<laughs> นอนว่าเป็นงูใช่หรือยัง ลูกปะ
Have you got my chocolate, Mummy?
อย่าอ่ะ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 จะอยากได้ช็อกโกแลตช็อกกระดาษอยู่นี่ล่ะ <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ ยัดใส่ปากเลยเดี๋ยวนี้ช็อกโกแลตกันเลยโว้ย จะมาแห้งเลยลูกเข้า วันนี้ dark เลยลูกแม่ไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่า น่าจะตกนะวันเนี้ยฝนตก โอ้ยโอ้ย
Mummy, you know I have like two really long coats.
I have to somewhere.
Do I have a short coat?
You want short or long?
I don't know, but I have two long ones. Can I have a short one as well?
I think you have some. เดี๋ยวแม่ดูให้วันนี้ลูก แม่ดูให้เดี๋ยวแม่โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะข้างนอก ก็เป็นจะสีละพี่น้องข้างนอก มืดว่ามันบ่ทันได้แจ้ง <laughs> ไปเลยแล้วค่ะมืดตื้อ มืดว่ามันบ่ทันได้แจ้งพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยคือมืดแท้ล่ะมืดกำกำตา ปาดติโถ มืดว่าซาน มืดว่าแม่นอีหยังโหลดพี่น้องมืดว่าเป็น6 โมงเช้า ออกมาแต่ในบ้านตกใจเลยมันคือเป็นจังซี่ <laughs> พอลูกเสร็จหรือยัง ฮะ อะไรนะ อะไรนะลูก โอ๊ยเจสสิก้าอย่าใส่รองเท้าเข้าไปลูกรองเท้าเลอะมาก Your shoe very dirty ลูกลูกลูก
Smiley, let's go. We're late.
เร็วเร็วเดี๋ยวมันไปก่อนเอ้ยนี่เนาะใจแมน โหยุติว่า late <laughs> เมื่อไรก็ late แล้วโหลด
I have to get on the 106 so I can give Georgia back her bag.
โอเค ทำไมมันมืดจังเลยลูก มามาอุ้ยอย่าเพิ่งให้รถไปก่อน มามามา
Why are you
อยากขับเฉยๆเลยเรารีบเดิน ไปส่งไม่ได้เหรอ ฮะอยากอายผู้บ่าวปะ
No, you can just drop them off here.
อยากมาเฉยๆ มันจะได้แปลกๆหน่อย <coughs> ผู้บ่าวลูก You talk to him or not?
No.
Why you not say hello or something like that?
Because I don't want to.
Really? So what he year he have then?
No.
ของเจสสิก้า year อะไร year 8แม่ส่งตรงนี้ล่ะลูก
Okay.
Bye เซฟ
Bye.
พี่น้องส่งตรงนี้ละเดี๋ยวอยากเล่าอยากอายผู้บ่าวนั่นนะ อยู่โรงเรียนเดียวกันเด้พี่น้อง โอ้ยพวกนี้หัวข่อย <laughs> หัวข่อยก็ยุ่งเด้ ลมมันพัดมาคือมืดแท้ มืดแท้โอ้ยยาเซ่ ยาเซ่ยาสัตว์ล่ะนี่ เจสสิก้า นั่นล่ะเจสสิก้าก็อยู่หั่นล่ะ เออพี่น้องลุงฟังศพ เนาะ ก็สิข้ามหนทางเลยป่ะ ก็สิบ่ตำดักป่ะ <laughs> เพื่อนบ้านเราโบกมือจ่อยๆให้เพิ่น เห็นอยู่บ่ บ้านเปิดไฟนะพี่น้องเราโบกมือให้ดีดี เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้คือเป็นจั่งซี้ ข้อยเอามาก็ตกใจเลยว่าเอ้ามันคือมืดแท้ว่ามันยังบ่แจ้ง <coughs> ยังไออยู่เลยนี่ <coughs> ไอคอกๆไอกระดอกกระแดกอยู่บ่แล้วบ่เซาจักเทื่อเบิ่งอัน 8 โมงแล้วเด้พี่น้องนี่ เบิ่งแหน่ก็คือย่างไวแท้บ่แม่นท่านผู้ชมสิวิ่งหัวอีกแล้วบ่ เดี๋ยวข้อยสิอันมีอันข้อยมีอิหยังล่ะเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะ ไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังน้อ อันไม้กันสั่นอยู่พี่น้องอันนี้มัน selfie stick ซื่อๆแต่ว่าข้อยมีไม้กันสั่นอยู่ข้อยซื้อมาโดนล่ะ แต่ข้อยหั้นบ่ได้เฮ็ดน่ะนะข้อยบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าช่วงนั้นอัน มันยากหั้นนะแบบว่าอันจักสิว่าจั่งใดเนาะช่วงมัน summer มันก็ยากวุ่นๆวายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่อัน <coughs> ข้อยก็สิโซมๆแหน่เด้อพี่น้องอย่าว่าข้อยเด้อ เมื่อวานนี่ข้อยก็ออกไปเบิดมื้อ กว่าสิมาฮอดบ้านก็4 โมงกว่า 4 โมงกว่าก็มาเฮ็ดกับข้าวหั้นล่ะที่ข้อยเห็นนั่นล่ะพี่น้องที่ข้อยกินตำบักหุ่งหั้นล่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว ก็เมี้ยนบัดนี้ มีเครื่องอันล้างจานอยู่เราก็ต้องอันมาล้างไอ้เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ มาล้างคราบมันออกน่ะนะมาล้างคราบมันออกความสกปรกมันออกจั่งซี้นะ โอ๊ยตายหนาว <laughs> หนาวแฮงก็บ่ท่าน้องเจสสิก้าไปดอก น้องเจสสิก้าว่าทำไมเพิ่นว่าทำไมแม่เดินมาตรงนี้ด้วยว่าซั้น ไฟมันคือเป็นมืดๆ ไฟมันคือเป็นบ่แจ้ง เดี๋ยวปิดประตูก่อน เดี๋ยวผู้บ่าวสิเข้ามาหาเนาะพี่น้อง เอ้าคือเป็นจั่งซี้ล่ะ โอ๊ย มีแต่แนวเพๆอะโลดเรือนก็เลย เบิ่งท่านผู้ชมว่าอั่นเป็นอิหยังเพิ่นว่าอันเพิ่นว่ามันงามเพิ่นว่าอันนี้ ปิดประตูไว้ก่อนเสียงดัง เพิ่นว่าอันนี้คืองามแต่เพิ่นว่าท่านผู้ชมว่า อันหน้าต่างอิหยังเพิ่นว่าอันนี้มันเป็นกระจกเด้พี่น้อง อันนี้เป็นกระจกไอ้ เก่าคือกันนั่นล่ะนี่ก็ของเก่า เป็นกระจกเปิดออกมาสิ เปิดผ้าม่านกางแกงเอิงเอยจังซี่น่ะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นเห็นบ่ข่อย โอ้เขามีฝาแฝดด้วยมื้อนี้เขามีฝาแฝด เขามีฝาแฝดด้วยพี่น้อง เขามีฝาแฝดด้วยมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกระจกเบิ่งนะ กระจก เขาว่าอัน เดี๋ยวคนข่อยถ่ายวิดีโอหัวหน้าเดี๋ยวคนสิถ่ายให้เบิ่งเขาว่ามันเป็นกระจกขนาดนี้ มันเป็นกระจกแล้วซื้อมาอัน50 ปอนด์50 ปอนด์ก็แพงบ่ก็แพงอยู่เด้พี่น้องในสำหรับความคิดความรู้สึกข่อยเพราะว่า มันเป็นของมือสองนะมันยังแพงอะนะ อันนี้อัน50 ปอนด์ก็ตีไป5 4 5 4 4 16บ่แม่นบ่4 4 4 4 5 20 2,000 2,000พี่น้อง ตีไป2,000นั่นล่ะนี่ เห็นบ่ อันก็สิมีกระจกอยู่ทางพุ่นหม้องนางงามอันส่องซุมื้อซุมื้อ <laughs> ส่องซุมื้อซุเว็นน่ะโลดเนาะอันนี้ล่ะก็พามาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นน่ะนะเขาก็เลย พามาเบิ่งว่าเบิ่งแหน่ อันลูกเฒ่าไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยว่ามันไปหน้า เจสสิก้าแอนดี้ The floor dirty here. Jessica walk here.
Representing myself.
I clean later. Let's go say hello Matthew first.
Hmm.
Good morning ท่านผู้ชมหน่อย
Where? I've already said hello, haven't I? Good morning.
<laughs> โอ้ย ตายตายตาย <coughs> ว่าลูกชายก็เฮ็ดหยัง ทักทายเบิดสุคนเนาะพี่น้อง สวัสดีครับกันลูก
สวัสดีครับ
ไหนหลายหน้าอยู่ไหนไม่เห็นเลยเห็นแต่
What's that?
<laughs> ไม่เห็นหรอกพี่น้องเลย คุ้มโป่งอยู่พุ่น เบิ่งเขาสิมาเบิ่งว่าอันมื้อนี้อัน อากาศเป็นจังไดเนาะมาเบิ่งอัน พยากรณ์อากาศก็น่าพี่น้องมื้อนี้ <coughs> แอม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 ว่าแต่ตื่นเช้าเด้นี่พี่น้อง ไม่อยากลุกเลยเลยมันหนาว เบิ่งเด้อมื้อนี้มันเป็นจังไดมื้อนี้มาเบิ่งเบิ่ง พยากรณ์อากาศมื้อนี้เขาว่าแนวใดมันเป็นหยังคือมืดแท้ทั้งนอก มื้อนี้เนาะเขาว่า ตอนนี้อัน9องศาพี่น้อง9องศานี่ก็ถือว่าบ่หนาวพี่น้องกำลังพอดี กำลังพอดีเนาะ9องศามื้อนี้อัน แล้วเด้อวันนี้สภาพอากาศมีเมฆเป็นส่วนมาก มีลมความเร็ว 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะว่า ดวงอาทิตย์ขึ้น 8 โมง 12 นาที ดวงอาทิตย์ตก 15 นาฬิกา 43 นาที ก็คือบ่าย3 43มันละพี่น้อง ประกาศบันนี้กับโอกาสเกิดฝน 40% ความชื้น 93% ลม SSE 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความรู้สึกเหมือน 5 องศา หยาดน้ำจากฟ้า 0% ความกดอากาศ 1,008 เฮกโตปาสกาล ทัศนวิสัย 13.3 เอ้ย 11.3 กิโลเมตร ดัชนีรังสี 0 ดัชนีคุณภาพอากาศ 1 สภาพ เอ้ย คุณภาพ อากาศดี ท่านผู้ชมเพิ่นว่าโอ้ยช่วงนี้เจ้าขึ้นหน้าใสแท้เพิ่นว่า บ่ใสจังได๋หาแดดบ่พอเป็นเดือนแล้วพี่น้อง อันยามร้อนก็สิหน้าดำเพราะว่า อันดวงอาทิตย์มันอยู่ไกลเด้พี่น้องมันอยู่ไกลอันมันอยู่ไกลไอ้ประเทศอังกฤษแท้งคือว่า คันสมมุติว่าคันแดดออกปุ๊บนี่ อันไปแตกตากแดดมื้อเดียวก็ดำละพี่น้องอยู่นี่นะ อันเพราะว่ามันไกลแฮงแบบว่าคือเฮาแนมเห็นดวงอาทิตย์นี่ดวงใหญ่แฮงเด้พี่น้อง มันต่างจากไอ้ประเทศไทยเฮาอยู่คือจังแบบว่าดวงอาทิตย์มันดวงน้อยๆหนึ่งมันอยู่ไกลนะพี่น้องเขาบ่ฮู้ว่ามันคือเป็นจังซี่เด้มันอยู่ไกลแฮงแบบว่ามันแนมแบบว่าอัน แนมคือจังมันอยู่ไกลแฮงอะนะ บัดนี้อันพระอาทิตย์อยู่ประเทศอังกฤษคือจังมันดวงบักใหญ่หนึ่งอะนะดวงใหญ่แฮงแนมเห็นเป็นดวงใหญ่เลยนะพระจันทร์คือกันพี่น้องกัน มีช่วงหนึ่งเนาะข่อยย่างมาจากโรงเรียนโอ้พระจันทร์ดวงใหญ่แฮงอะนะพี่น้องข่อยอยากถ่ายตะกี้ข่อยบ่ได้ถ่ายวิดีโอ คันแม่นข่อยถ่ายวิดีโออันข่อยก็สิอันถ่ายมาให้เบิ่งอยู่นะพี่น้องคันข่อยเห็นอีหยังแปลกๆเดี๋ยวข่อยสิถ่ายมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันมีอีหยังแปลกๆบ่คือบ้านเฮาหลายอย่างอยู่นะข่อยก็เลย อันดีใจที่ข่อยได้มาเฮ็ดวิดีโอได้หมู่นำได้คนมาคุยนำ ตะกี้น่ะจะเชื่อบ่อันเบิดมื้อเบิดเว็นข้อยก็บ่ได้คุยกับไผเด้พี่น้องเดี๋ยวข้อยจะมาเว้าสู่ฟังอยู่หรอกไปแต่หัวอีกหัวเนาะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมันเลยเวลาไปโดนแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมสิเบื่อเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ